ครับก็ตอนนี้ผมเจอปัญหาเรื่องของ TikTok ไม่แสดง ยอดวิวนะครับพูดง่ายก็คือไม่ได้นำส่งการมองเห็นให้กับคนอื่นนะครับ นี่คือบัญชีผมนะครับ ซึ่งระยะหลังเนี่ยผมจะลงเรื่องขำๆนะครับ ก็จะเป็น ยอดวิวศูนย์นะครับ น่าจะเป็นรูปตรงกลางหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับ เพราะทุกทีก็จะมียอดวิวนะครับ คราวนี้เรามาแก้ปัญหากันนะครับ เรื่องของการลดการมองเห็น นะครับ ก็คือ เข้าไป มุมขวาบนสุดนะ ก็จะมีเครื่องหมาย สามขีดกดไปทีหนึ่ง ครับ แล้วก็เลื่อนลงมาเช็คดูก่อนว่า เรามีปัญหาอะไร ก็ กดไปที่แนวทางปฏิบัติของชุมชน คำนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็อ่านดูว่าเราผิดตรงไหน เราก็เลื่อนลงมาปรับปรุงล่าสุดธันวาปีที่แล้ว เราก็เลื่อนลงมา ซึ่งน่าจะเป็นเรื่องอัพห้ามโพสต์อัพโหลด stream หรือแชร์ หรือสร้างความอันนี้ก็แล้วแต่เราก็ลองเลื่อนดูวันหลังเราจะได้ไม่ผิดกฎ มีรวบรวมถึงโลโก้ธงคำขวัญด้วยนะครับ อันนี้เราก็ต้องไปอ่านดูให้ละเอียดนะ โอเค ผมจะไปแจ้งเรื่องของการแก้ปัญหาตรงนี้ เพราะว่ารู้สึกว่า มันมีสองโพสต์ สองสามโพสต์ล่าสุดที่การมองเห็นเป็นศูนย์ ซึ่งไม่โอเคละ มันต้องมีสิ่งผิดปกติละ เมื่อเราเข้าไปที่แนวทางการปฏิบัติชุมชนเราอ่านแล้วนะ เราก็มาที่รายงานปัญหา อ่า ก่อนหน้านั้นขออนุญาตกลับไปก่อน เดี๋ยวผมแคปก่อน เพราะว่าทาง TikTok เขาต้องการจะดูว่าเราเป็น ไอ ดี ไหน ครับ เราก็แคปหน้าจอนี้เลย โอเค กลับไปใหม่ เราอ่านแล้วเนาะ เราก็เข้าไปที่ สักครู่ รายงานปัญหาตรงนี้นะครับ ข้างล่างหลังคำว่าการสนับสนุน กดไปทีนึง เสร็จแล้วเลือกคำว่า วิดีโอและเสียง ตรงนี้ นะครับ อ่า มาที่คำว่าปัญหาอื่นๆ แล้วก็อีกทีหนึ่งคืออื่นๆ เพราะเราต้องการจะแจ้งทาง TikTok ว่าเรามีปัญหาเรื่องของการ ไม่มีการมองเห็นในคลิปที่เราเกิดขึ้น แล้วเราก็กดตรงนี้ทีหนึ่งว่าต้องการความช่วยเหลือเพิ่มเติมไหม เพราะเราต้องการที่จะส่งรูปไปด้วย นะ เรากดตรงนี้ทีหนึ่งเราเลือกรูปของเราเลย เราก็ตกลง เสร็จแล้วตรงนี้ เราก็พิมพ์ว่า เพิ่มการมองเห็นให้หน่อย ครับ ยอดวิวเป็นศูนย์ เพราะเราต้องการจะแจ้งเจ้าหน้าที่ TikTok ให้เขารับรู้ถึงปัญหาของเรา ตรงนี้เรามั่นใจแล้วว่าเราแนบรูปแล้วเราก็กดรายงานไปเลย เสร็จแล้วน่าจะคิดว่าน่าจะรอทาง TikTok เขาปลดให้ราวๆยี่สิบสี่ ชั่วโมง นะครับ เนี่ยเขียนว่าส่งข้อความเสนอแนะไปแล้ว ถ้ามีข้อความอื่นเพิ่มเติมก็เพิ่มข้อเสนอแนะข้างล่าง อย่าลืมกดติดตามนะครับ เรื่องของโลกดิจิตอลมันไปไวมาก เพื่อการอัปเดตของคุณและเทคนิคใหม่ๆนะครับ ขอบคุณครับ